สวัสดีครับ พบกับช่อง Slow Life ดร.สมพร เช่นเคยครับ วันนี้ผมกับครอบครัวก็ พาทุกท่านมาชมสวนส้ม ของอีสานใต้นะครับ ตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ติดตามกันไปเลยครับ
เหงื่อจะหมดแล้ว
สตาร์ทแล้ว ครับ ตอนนี้เรามารีวิวกัน
ต้องบรรยายแล้ว
ฮะ ที่ สวนส้ม นะครับ แม้ว่าแดดจะจ้าแต่ก็ ซีกทางนู้น แม่คะนิ้งนะครับแม่คะนิ้งเพิ่งลงมาเมื่อเช้าเนี่ย ยังไม่ ละลาย ก็เป็นทางเดินที่ สวยงามเป็นบรรยากาศธรรมชาติมาก ครับ วันนี้เราก็มีนางแบบ ใน ชุด สวีทสีขาว นะครับอ๋อหันมาละหันมาละ
โอ้ยดอกไม่ร่วงหมดเลย
ก็ แม่คะนิ้งมันลงไงมันก็เลย จะทำให้พวก ไม้ดอกมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศาลาหลบ พายุหิมะ ครับ ข้างหน้าเราเนี่ย ทุกคนก็คงจะทราบนะครับว่า มันคืออะไร มันคืออะไร เราได้ขออนุญาต เจ้าของสวนแล้วนะครับ ขออนุญาตมาแล้ว ว่า ก็เป็นการ ซื้อ บัตรที่ หน้าเคาน์เตอร์เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะ เข้าไปชมได้เลย ครับ ก็ ที่จริงต้นก็ไม่สูงมาก แต่ก็ยังมีบันได นะครับมีบันไดให้ปีนป่าย สวยงามมาก นางแบบก็สวย ส้มก็สวย โอเค bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
โอเค กิโลเท่าไหร่ก็บอกเข้าไปนะครับโอเคครับ วิดีโอตัวนี้ มารีวิวที่สวนส้มกัน ตั้งไว้ก่อนแล้วก็แต่ชั่งกิโลนี่เอาหมดเลยนะ แล้วพอแล้ว